ปูหลายบ่บ่ใส่ไข่ก็ได้เด้อแต่ว่าอันนี้ใส่ไข่ไปนำนะมันจั่งค่อยแซ่บอันนี้ใส่เตาถ่านมันเลยสาจักหน่อยต้องใส่เตาแก๊สมันจั่งค่อย
เตาถ่านอร่อยดี
เออมันนอกเขาก็
ได้กลิ่นควัน
ใส่จั่งซี้ล่ะเจ้าพ่อบ่ของเจ้าซ้ำเนี่ย
พอแล้ว
แล้วเดี๋ยวน้ำใส่อีก
พอแล้ว
น้ำก็น้ำปูละอันนั้นนั่นลาบอีกระปูอันนี้อ้อยอีกระปู
อ๋อ
ต้องตำแกะอีกระปูแล้วก็ตำเอาน้ำมันถ้าสิเอาน้ำหลายๆก็คือแบบว่าเอาให้ให้จนว่าน้ำใสเลยนะแต่ว่าอันนี้เฮาเฮ็ดกินแบบว่าถ้วยสองถ้วยเฮาก็แบบบิดจนว่าเอาเนื้อปูมันนั่นแม้มันหายากปูกรองเอาน้ำมันเทน้ำปูลงไปโอ้ซ้ำนี่ก็ได้มันมีขี้เงี้ยอยู่ด้วยเนี่ยปูที่เฮาแค่ใบกระดองมันปูลงไปมัน
อืม แล้วก็ปรุงรสใช่ไหมคะ
อืม ปรุงรส
แล้วก็ปรุงรส
รสดี
ใส่อีหยังใส่อีหยัง
หน่วยบักอือหน่อยใส่ก่อนมันจะค่อยสุกเร็วกระสันมันสิสุกบ่เร็วส่วนมากการบักอือนี่สิใส่ก่อนหมู่จะปรุงเครื่องเข้าไปแล้วอันนี้ปลาแดกชูรสใส่ไปแล้วเหลือแต่น้ำปลาบัดเนี่ยอันนี้ได้หักใส่เอาเพราะว่าอันมันมีแต่ผู้เฒ่ากินเลยได้หักพริกใส่เอาใส่ผักตำนิ่นเข้าไปเด้อผู้ใดมีผักหยังก็ใส่ได้เบิดนั่นแหละบ้านเฮาใส่ไปโลด
อันนี้ก็รอเดือดใช่ไหมคะ
ใส่หลายแซ่บหลายอืม
มันก็จะเสร็จแล้ว
ผักตำนิ่นมันสุกง่ายมันเพิ่นสิมากินข้าวติ
เรียบร้อย